สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะครูอันธิกานะคะสำหรับหัวข้อที่สองนะคะจะเป็นอวัยวะและโครงสร้างในระบบหายใจของมนุษย์นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นโครงสร้างที่นักเรียนเคยเรียนจากมัธยมต้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนแล้วก็เพิ่มเติมภาษาอังกฤษในบางโครงสร้างกันนะคะ โดยเราจะดูภาพรวมก่อนนะคะสำหรับการหายใจของมนุษย์เนี่ยหรือว่าสัตว์ เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมทั้งหมดนะคะ จะมีลักษณะเดียวกันก็คือจะหายใจเข้านะคะ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนครั้งที่หนึ่งนะคะ ระหว่างอากาศกับถุงลมปอดนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนแก๊สครั้งที่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยแก๊สก็จะถูกลำเลียงไปตามระบบหมุนเวียนเลือดนะคะ ไปยังเนื้อเยื่อต่างๆนะคะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สในครั้งที่สองนะคะ ในครั้งที่สองเนี่ย แก๊สก็จะไปที่เนื้อเยื่อแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เนื้อเยื่อก็จะเอาคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยกลับมานะคะ แล้วก็ลำเลียงไปตามระบบหมุนเวียนเลือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปยังปอดเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ แล้วก็หายใจออกนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะมีการแลกเปลี่ยนแก๊สอยู่สองตำแหน่งนะคะ คือตำแหน่งที่เป็นปอดกับระบบหมุนเวียนเลือดนะคะ กับอีกที่หนึ่งนะคะ คือที่เนื้อเยื่อกับเลือดนั่นเองนะคะ ที่เราได้เรียนไปตอนแรกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่เป็นแผนผังความสำคัญของการหายใจนะคะ ในวันแรกที่เราเรียนเรื่องระบบหายใจเลยนะคะ ทีนี้อันนี้คำศัพท์นะคะ เป็นคำศัพท์ให้นักเรียนดูคร่าวๆเนาะ แล้วก็ดูคำศัพท์เอานะคะควรขอข้ามไปเลยนะคะ ก็ อันนี้มีให้เติมอยู่ตำแหน่งหนึ่งนะคะสำหรับที่โพรงจมูกกับ ที่ท่อลมเนาะมีที่ให้เติมก็คือมีเยื่อบุผิวที่มีซีเลียกับมีเมือกนะคะ อันนี้ทำหน้าที่อะไรคะ ซีเลียกับเมือกทำหน้าที่ดักจับ อะไรดี ฝุ่นละอองนะคะที่เข้ามาในทางเดินทางเดินหายใจเนาะแล้วก็ดักจับเชื้อโรคบางส่วนได้นะคะ ทำหน้าที่เหมือนกันนะ อันนี้เหมือนกันเลยนะคะ ต่อมานะคะคำถัดไปนะคะจะเป็นคำว่าเทเคียเนาะเทเคียเราเคยเจอแล้วเนาะในแมลงนะคะ แล้วก็เป็นหลอดลมนะคะ แล้วก็ bronchiole นะคะ หลอดลมฝอย แล้วก็ถุงลมจะเป็น alveolus alveoli เนาะ อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราเขียนออกมา ก็จะได้เป็นเรานักเรียนลองกลับไปเขียนนะว่าอากาศเนี่ยเราค่ะเข้าไปใน ทางเดินอากาศของเราทางเดินหายใจของเราอะค่ะ ก็จะเข้าทางจมูกใช่ไหมเข้าทางจมูกผ่านโพรงจมูกแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะนักเรียนดูตามแผนภาพได้เลยนะคะ ที่ควรแนบไว้ให้นะคะ จนสุดท้ายเนี่ยพอไปสุดท้ายมันจะต้องจบด้วยคำว่าถุงลมเนาะ alveolus alveoli นะคะ ลักษณะของถุงลมของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเนี่ยจะเป็นทรงกลมนะคะ แล้วก็ รอบๆของถุงลมเนี่ยจะมีหลอดเลือดฝอยนะคะ เพราะว่าเขาต้องทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างถุงลม กับหลอดเลือดฝอยเนาะ อันนี้นะคะ เป็นแบบนี้เนาะ เขาใช้คำว่า capillary เนาะ หลอดเลือดฝอยนะคะ จะหุ้มไว้หมดเลยเนาะ อันที่เขาไม่ได้วาดมีหลอดเลือดก็คือจริงๆแล้วจะมีนะคะ แล้วเราก็มาดูโครงสร้างของ larynx กับ vocal cord นะคะ เป็นกล่องเสียงกับเส้นเสียงนะคะ ก็จะอยู่ตำแหน่งคอหอยพอดีนะคะ หรือตำแหน่งที่ใกล้ๆกับลูกกระเดือกของเรานะคะ เส้นเสียงเนี่ย vocal cord เนี่ยค่ะ เขาจะ เปิดออกนะคะใน ในขณะที่มีอากาศผ่านที่ตำแหน่งกล่องเสียงเนาะ พอมีอากาศผ่านที่เส้นเสียงเนี่ย เส้นเสียงก็จะสั่นสะเทือนแล้วก็เกิดเสียงได้นะคะ แล้วก็ได้ประมาณนี้นะ อ่า ทีนี้เราได้ตอบคำถามไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองตอบอีกรอบก็ได้นะคะ โครงสร้างที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สของมนุษย์คืออะไร อันนักเรียนตอบว่าปอดเนาะ ใครจะตอบถุงลมปอดก็ได้นะคะ เราจะไม่ตอบว่าจมูกนะ ลักษณะสำคัญใดของโครงสร้างนี้ที่เหมาะกับการแพร่และการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ ก็จะตอบว่า อะไรคะ อ๋อ ก็คือมีพื้นที่ผิวเยอะเนาะ พื้นที่ผิว เยอะ อ่า อะไรต่อคะ อ่า บางเนาะ แล้วก็เปียกชื้นนะคะ ที่เราจริงๆมันคือลักษณะสำคัญเดียวกันกับ เอ่อ โครงสร้างในการแลกเปลี่ยนแก๊สทุกชนิดเลยนะคะ ของสัตว์ทุกชนิดเลยนะคะ ต่อไปถุงลมของมนุษย์ต่างจากถุงลมของนกหรือไม่อย่างไรต่างไหม ต่างนะคะ เอาคำศัพท์ก่อนก็ได้อะถุงลมของมนุษย์คือคำว่า alveolus นะคะ alveolus ส่วนนกจะเป็น air sac อ่ะจริงๆควรน่าจะให้เปรียบเทียบกับถุงลมของแมลงด้วยเนาะ ถุงลมของแมลงก็จะเป็น air sac เช่นเดียวกันใช่ไหม ทีนี้มันต่างกันอยู่หนึ่งอย่างที่เห็นได้ชัดเจนคือ คืออะไรนักเรียน ถุงลมของมนุษย์ใช้ในการทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สใช่ไหมคะ แลกเปลี่ยนแก๊สเนาะ แต่ว่าถุงลมของนกและแมลงทำหน้าที่ในการเก็บสำรองอากาศไว้นะคะ ดังนั้นเนี่ยหน้าที่เขาจะต่างกันนะคะ อ่า อันนี้เรื่องหลักเลยนะคะที่มันต่างกัน ทีนี้ถ้ามีมลพิษทางอากาศจะส่งผลต่อการหายใจหรือไม่อย่างไรนะคะ อันนี้นักเรียนตอบในห้องไปแล้วว่าส่งผลนะคะ ส่งผลเนาะ เพราะว่าถ้ามีมลพิษทางอากาศอย่างเช่นปัจจุบันมี พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ ระบบทางเดินหายใจทำงานผิดปกติเนาะหรือว่าถ้ามีฝุ่นเข้าไปเยอะๆอะค่ะ มันก็จะมีการสร้างเมือกมากขึ้นเนาะแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้นะคะ อันสุดท้ายเนาะสำหรับคำถามสุดท้ายเป็นผู้ป่วยโรคถุงลมโป่งพองจะมีอัตราการแพร่ของแก๊สถุงลมน้อยลงเพราะเหตุใดนะคะ ลักษณะของถุงลมโป่งพองเนี่ยนะคะคือถุงลมตอนปกติอะค่ะมันจะเป็นถุงเล็กๆเล็กๆมาอยู่เป็นพวงคล้ายๆพวงองุ่นใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นถุงลมของเอ่อผู้ป่วยที่เป็นถุงลมโป่งพองอะค่ะ ถุงลมเล็กๆเหล่านี้ค่ะเขาจะรวมกันเป็นถุงเดียวอ่า ก็คือจากที่เป็นถุงเล็กๆเนี่ยจะกลายเป็นถุงเดียวแบบนี้นะคะดังนั้นพอมันเป็นถุงเดียวแบบนี้เกิดอะไรขึ้นนักเรียนลักษณะสำคัญไหนของ เอ่อโครงสร้างถุงลมเนี่ยค่ะที่มันเปลี่ยนไป อ่าลักษณะที่เปลี่ยนไปคือพื้นที่ผิวใช่ไหมคะพื้นที่ผิวจะน้อยลงค่ะดังนั้นพอพื้นที่ผิวน้อยลงปุ๊บเกิดอะไรขึ้นนักเรียน อัตราการแพร่ของแก๊สเป็นไงคะ มากหรือน้อยคะ อ่าก็จะน้อยลงตามไปด้วยนะคะอัตราการแพร่ ของแก๊สก็จะน้อยลงนะคะ โอเค นี้เราดูโครงสร้างของถุงลมจากเมื่อสักครู่นะคะก็คือเนี่ยเห็นไหมคะถุงลมมันจะเป็น กลมๆถุงเล็กๆเนาะมาเชื่อมติดกันนะคะทำให้มันมีพื้นที่ผิวเยอะมากเลยนะคะแล้วก็มีหลอดเลือดฝอยที่หุ้มอยู่ด้วยนะคะเพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ อ่าทีนี้เราก็ลองมา คำนวณเกี่ยวกับรัศมีถุงลมดูเนาะอันนี้ในห้องเราได้ทำไปแล้วนะคะใช่ไหมอ่านักเรียนลองไปหาสูตรนะเป็นพื้นที่ผิว เขาให้หาอัตราส่วนระหว่างพื้นที่ผิวกับปริมาตรนะคะของแก๊สเนาะก็จะพบว่าถ้าเป็นอัตราส่วนของถุงลม A จะมากกว่า B นะคะถุงลม A เนี่ยนะคะเป็นถุงลมขนาดเล็กกว่านะเล็กกว่านะคะ อ่าเห็นไหมดูจากรัศมีนะคะทำให้อัตราของ A นะคะมากกว่านะคะก็คือพื้นที่ผิวมีมากกว่าเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจากการคำนวณทั้งหมดเนี่ยเราจะสรุปได้ว่ารัศมีของถุงลมเนี่ยนะคะถ้าน้อยๆนะก็คือเป็นถุงลมขนาดเล็กอัตราส่วนของพื้นที่ผิวต่อปริมาตรจะมากนะคะซึ่งพออัตราส่วนมากเนี่ยจะทำให้สารจะแพร่เข้าและออกจากเซลล์ได้มากขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ย สิ่งมีชีวิตต่างๆที่ใช้ถุงลมในการแลกเปลี่ยนแก๊สอะค่ะเขาก็จะลดขนาดถุงลมให้มีขนาดเล็กลงมากที่สุดเพื่อที่จะได้เพิ่มพื้นที่ผิวในการแลกเปลี่ยนแก๊สนั่นเอง